เห็นช้างชูงวงควงแขนกันเข้ามา เที่ยวเลยดีกว่า ช้างจะทำให้เธอมั่นใจ มาตรฐานการท่องเที่ยวไทยมั่นใจไม่ต้องกลัวหรอกนะ
เราทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ
หาช้างชู
ประชาสัมพันธ์มาตรฐานการท่องเที่ยวไทย นะคะ ซึ่งเป็นมาตรฐานที่มีสัญลักษณ์ช้างชูงวงเริงร่าค่ะแล้วมาตรฐานตัวนี้นะคะเป็นมาตรฐานที่เราที่กรมการท่องเที่ยวอะค่ะพยายาม จะเร่งจะพยายามจะจัดทำขึ้นมาเพื่อที่จะยกระดับ ยกระดับคุณภาพการท่องเที่ยวของเราอะค่ะให้ให้ได้รับมาตรฐานระดับสากลนะคะ ซึ่งจะเป็นการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้พยายามที่จะ ปรับปรุงหรือปรับเปลี่ยน วิธีการต่างๆในการให้บริการหรือทุกสิ่งอย่างค่ะไม่ใช่แค่การให้บริการความสะดวกความสะอาดความปลอดภัยต่างๆค่ะให้สามารถที่จะ ยกระดับสู่การท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ และอยู่ได้อย่างยั่งยืนนะคะนี่คือวัตถุประสงค์หลักของของการมีมาตรฐานการท่องเที่ยวไทยนะคะแล้วจนวันนี้ค่ะที่ เรามีสถานประกอบการที่ได้รับมาตรฐานรวมถึงแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะที่ได้รับมาตรฐานการท่องเที่ยวไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะและแล้วเราก็เลยคิดว่า เราน่าจะทำกิจกรรมที่เป็นลักษณะของเส้นทางท่องเที่ยวตามรอยมาตรฐานการท่องเที่ยวไทย เราทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ ประชาสัมพันธ์มาตรฐานการท่องเที่ยวไทย นะคะซึ่งเป็นมาตรฐานที่มีสัญลักษณ์ช้างชูงวงเริงร่าค่ะแล้วมาตรฐานตัวนี้นะคะเป็นมาตรฐานที่ที่กรมการท่องเที่ยวอะค่ะพยายาม จะเร่งจะพยายามจะจัดทำขึ้นมาเพื่อที่จะยกระดับ ยกระดับคุณภาพการท่องเที่ยวของเราอะค่ะให้ได้รับมาตรฐานระดับสากลนะคะซึ่งจะเป็นการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้พยายามที่จะ ปรับปรุงหรือปรับเปลี่ยน วิธีการต่างๆในการให้บริการหรือทุกสิ่งอย่างค่ะไม่ใช่แค่การให้บริการความสะดวกความสะอาดความปลอดภัยต่างๆค่ะให้สามารถที่จะ ยกระดับสู่การท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ และอยู่ได้อย่างยั่งยืนโดยกิจกรรมที่เราทำอะค่ะสำหรับทริปนี้นะคะเป็นทริปที่เป็นของระยองและชลบุรีซึ่งจริงๆมี หลายหน่วยงานหลายสถานประกอบการเลยที่ได้รับมาตรฐานการท่องเที่ยวไทยแล้ว เราเริ่มต้นทริปอะค่ะตั้งแต่เริ่มต้นจากกรุงเทพซึ่งเราใช้รถตู้ ปรับอากาศสำหรับนักท่องเที่ยวรถตู้ปรับอากาศซึ่งรถตู้ที่เราใช้เนี่ยค่ะก็ได้รับมาตรฐานการท่องเที่ยวไทยนะคะนั่นโดยเราจะเห็นจะเห็นได้ชัดเลยว่า รถตู้ของเราอ่ะที่ที่ที่ได้รับมาตรฐานนะคะจะเป็นลักษณะของสภาพตัวรถดีมีความปลอดภัยพนักงานขับรถคือบริการดีมากรวมถึงที่สำคัญคือความเร็วเราให้ความสำคัญกับความเร็วมากคือจะขับรถไม่เร็วไม่เกิน แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เห็นช้างชูงวงควงแขนกันเข้ามา เที่ยวเลยดีกว่าช้างจะทำให้เธอมั่นใจ มาตรฐานการท่องเที่ยวไทยมั่นใจไม่ต้องกลัวหรอกนะ มองหาช้างชูงวงเพราะนี่คือมาตรฐานการท่องเที่ยวไทยมาตรฐานนี่คือมาตรฐานที่ช้างชูให้เธอได้ชัวร์ ลองมองที่ช้างให้ดีช้างชูเอกลักษณ์ที่มีชูบริการที่ดีสะดวกสะอาดปลอดภัยไปกับช้างชูงวง หากเธอลองมองให้ดีช้างชูเอกลักษณ์ที่มีเที่ยวเมืองไทยทั้งทีเลือกมาตรฐานดีๆไปกับช้างชูงวง